สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำ CB 500 F จอดมา 2 ปีกว่านะครับ ปั๊มติ๊กพังครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว พ่วงแบต มาดูนะครับ จะเดินเบาอยู่ไหม แต่ยังติดโค้ดอยู่นะครับ ความร้อนมัน เห็นลูกค้าบอกความร้อนมันขึ้น เดี๋ยวต้องเช็คอีกที นะครับเร่งได้ปกติครับ สภาพครับเก่าเก็บครับผม การดีครับ โอเคครับผม